เรามารับพัสดุนะคะไปแล้วนู่นนู่นนู่น <laughs> ไปแล้วนะคะ เป็น คุณพี่เจ้าหน้าที่นะคะ มีเศษ2 บาทเราก็ให้ไปเลยดีใจมากไวมากเลยคุณผู้ชมนี่ ครั้งที่2แล้วค่ะสำหรับการสั่งของออนไลน์นะคะ นี่เราอยู่บริเวณนี้ เนี่ยตรงนี้เมื่อก่อนก็จะเป็น กอไผ่นะคะแต่โดนขุดไป ด้านนู้นอีกกอหนึ่งค่ะแถวนี้ แต่ว่ามันไปอยู่ณตรงนู้นคุณผู้ชมเห็นไหม เห็นเป็นแขนงไหมคะ2แขนงแล้ว เดี๋ยวเราจะมีกอไผ่ใช้ฟรีกันนะคะปกครองโดยวัดท่าสามัคคีนี่คุณผู้ชมมีแขนงแล้ว นั่นเห็นเป็น2แขนงนู่นนะคะ อีกหน่อยเขาจะเป็นกอไผ่คุณผู้ชม นี่ ก็ข้างหลังนู้นอีกแขนงหนึ่งนะคะ แต่อันนี้ของอีกบ้านหนึ่งคุณผู้ชม เย้ดีใจวันนี้เราจะได้ ของแล้วเป็น เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
โอ้ใส่ผู้ว่ามาจากน้ำลึกที่ไหนเนี่ย
อายุไปไหนไปหามา
ไม่โชขอบคุณค่ะ กำลังจะอาบน้ำดีๆภายหน้าจ้ะ
เดี๋ยวเราจะต้มกะทิแล้ว
นิวจะกินกับน้ำพริก
เฮ้ยอร่อยจังเลย
ดองใส่บัวกินน้ำพริก เดี๋ยวให้ยำก็มาขามกินน้ำพริกเผา